โดนัท ไม่รู้ เจไพลินป่วย ช็อก ทราบข่าวเพื่อนเสียชีวิต โดนัทมนัสนันเผยทั้งน้ำตาหลังทราบข่าวว่าเจไพลินเสียชีวิตด้วยโรคเกี่ยวกับตับ พร้อมเล่าความประทับใจ โดกับเจมีช่วงที่เราทำงานด้วยกันตลอด แล้วก็มีช่วงที่เราแยกกันไม่ได้คุยกัน แต่นานๆก็จะมีเจทักมาหรือว่าโดทักไป คุยกันเป็นระยะ ตั้งแต่เขาป่วย เขาไม่เคยเล่าให้ฟัง แล้วโดไม่เคยรู้เลยว่าเขาไม่สบาย ตกใจเหมือนกันที่เห็นข่าว เพิ่งนึกถึงเขาอยู่เลย คือเจเหมือนเพื่อนที่เราทำงานด้วยกันตอนเด็ก หลายๆอย่างเกี่ยวกับเจ โดยังจำได้แม่น ไม่ว่าจะเป็นเสียง วิธีพูด หรือความตลกของเจ ตอนแรก พี่เขาลงว่าเขาป่วย ก็อยากจะถาม แต่ก็เกรงใจเขา คิดว่าเพื่อนไปสบายแล้ว ได้แต่ส่งใจ เมื่อเช้าก็แผ่เมตตาให้เจ เพราะมันนึกถึงตอนที่เราทำงานด้วยกัน เราทำด้วยกันค่อนข้างนาน ไปถ่ายด้วยกันที่เมืองนอก ตอนที่เป็นเด็กวัยรุ่น มันทำให้เรานึกถึง เพราะว่าเราทำงานด้วยกันเยอะจริงๆ ไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปี แต่ก็ยังนึกถึง โดก็ยังคุยกับเขามาตลอด เป็นเพื่อนที่เรารู้สึกคิดถึงกัน เพราะว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันตอนเด็ก เวลาเราคุยกันมักจะจูนกันง่าย โดทำงานกับเจมาเยอะมาก ทั้งละคร หนังสั้น หนังยาว รายการ โอเค ถึงจะโตแยกย้ายกัน แต่เราก็ยังจำเขาได้เหมือนเดิม สุดท้ายอยากให้เจสบาย รู้ว่าเขาเป็นคนลำบาก ดิ้นรนเพื่อตัวเองเยอะ ถึงโดไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือว่าเป็นอะไร อยากให้รู้ว่านึกถึงเขาเสมอเลย โดนัทมนัสนันกล่าวทั้งน้ำตา